ดูหน่อยดูหน่อย ดูหน่อยดูหน่อย ดูผ้ากันเปื้อนหน่อย ถ่ายให้ป๊าป๊าดูเอ้ย ถ่ายให้ป๊าป๊าดูหน่อยเอ้ยเอ้ยอันนี้อะไรข้าวเหนียวมะม่วงเหรอ สวยมากเลยอ่ะ ยืนรอรอ ยืนรอรอ เฮ้ย ยืนรอรอถ่ายรูปหน่อย ยืนรอรอ ว้าย ยืนรอรอเร็ว ยืนรอรอ มายืนรอรอ ว้าย ว้าย มาผัดดอกไม้เร็ว ผัดดอกไม้ อุ้ย ตึกแฝด ตึกแฝด ไหนดูหน่อยเลโก้โชว์หน่อยครับข้าวเหนียวมะม่วง เลโก้โชว์ข้าวเหนียวมะม่วงหน่อย พ่อครัวเอาอาหารมาทำแล้ว ผ้ากันเปื้อนจิ๋วมาแล้ว อาหารเลยมาเต็มเลย อ้าวทำอาหารเร็ว
เอามาใส่แม่เลย
ผ้ากันเปื้อนมาแล้วพ่อครัวน้อยต้องมาแล้ว ผ้าพันเปื้อน เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยทำอะไร ดีดดีดดีด ว้าย ว้าย ปีศาจหนีไปแล้ว